ก็มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่าเราจะซ่อนชิ้นงานแบบไม่ต้องคลิกขวาแล้วไฮได้ไหมครับ
อ่าบางบาง
ได้ครับคลิกซ้ายก็ได้
เออถ้าเราชอบเนี่ย
ไม่ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาดูพี่เนมาบอกเทคนิคกันดีกว่านะครับว่าทำยังไง
อ่า นะครับ
อ่ะอันอันนี้พูดไทยได้ยังพี่
พูดไทยเลยครับ
พูดไทยแล้วนะครับ
เต็มที่เลยครับ
อ่ะ โอเคนะครับถึงคิวผมสักทีก็ อะไรนะพี่คำถามเมื่อกี้
เราเราจะซ่อนชิ้นงานโดยไม่ต้องคลิกขวาและไฮได้ไหม
อ๋อซ่อนชิ้นงานโดยไม่ต้องคลิกขวาใช่ไหมครับ
เออ
ครับ
อ่าถ้าถ้าถ้าปกติก็คลิกซ้ายได้ครับคลิกซ้ายแล้วก็หาย
ไม่เอาสิเล่นไปแล้ว
<laughs> อ๋อเล่นไปแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
มีวิธีไหนครับทิปทิกที่โชว์กันวันนี้
สังสังเกตเมาส์ผมไม่ดีนะครับเมาส์ผมไม่ดีไม่คลิกอะไรนะครับผม
ครับ
อ่าอ่าสงสัยแล้วครับสงสัยอะไรครับ
ปล่อยผมยกมือค้างไว้อ่าหนึ่งมือ เสร็จแล้วก็กดแท็บกดแท็บ
ครับ
กดแท็บพี่ปึ๊บ
นี
นี่หาย่เลยนะครับ
นี่สนุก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 
นี่หายเลย ครับทีนี้ เสร็จแล้วเอาเอาคืนยังไงนะครับ
คำถามต่อไปครับเอากลับไปไงครับ
เอากลับมายังไง ก็มาทางทางซ้ายนะครับมันจะมี สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าโปร่งโปร่งไว้
อ่าสองพันสิบแปดจะเป็นโปร่งๆนะครับสองพันสิบแปดจะเป็นโปร่งๆก็คลิกออกมาไฮได้นะครับคลิกออกมา
อืม
อืมโชว์
โชว์ได้ แต่เราก็มีคีย์ลัดอีกอย่างหนึ่งคือกด
อ่า
Shift กับ Tab นะครับต้องเอาเมาส์ไปชี้ตรงที่ที่มันหายไปอะครับ
ครับผม
กด Shift กับ Tab มันจะกลับมาอย่างนี้
อื
อ่
นะครับ
ม
า เป็นไงครับอันนี้เป็นรู้สึกมีในสองพันสิบเจ็ด นะ
ใช่
ใช่
ครับสอง
ครับ
ใช่ครับ
พันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดขึ้นไปเ
อืม
ใช่
ท่านั้นนะครับ
สบายเลยพี่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคลิกขวาคลิกซ้ายอะไรกันนะครับใช้คีย์ลัดช่วย
ใช่ครับ อีกรอบหนึ่งกดแท็บ
กดแท็บหนึ่งครั้งครับซ่อน
อ่า
อ่า
แล้วก็ชิปแท็บ
Shift Tab
กลับมา
ครับอย่างนี้
ลองไปกดกันดูครับ
อืมนะครับ โอเค
อ่า
โอเค
โอเคครับน่าจะได้อันนี้นะครับเนื่องจากว่า เวลาเราทำงานบางทีมันต้องซ่อนด้วยบางทีนะเพราะว่าเราอยากจะดูข้างในต้องมานั่งคลิกขวาเลือกมัน
ใช่ใช่ครับ
เลือกไฮเสียเวลากดแท็บเลยเนาะ
จะเยอะมันจะเยอะนะครับก็มีแบบนี้เลยเร็วขึ้น
ใช่ใช่